หอการค้าไทยก็ชี้นะคะว่าช่วงวันวาเลนไทน์และก็วันมาฆบูชาปีนี้ไม่คึกคัก เนื่องจากสถานการณ์ความไม่สงบทางการเมือง พร้อมกับแนะรัฐบาลดึงธกส.ปล่อยเงินกู้ช่วยชาวนาแทนจำนำโรงสีค่ะ เพราะว่ามีกฎหมายรองรับ นายธนวัฒน์พลวิชัยผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยระบุถึงกรณีที่นักวิชาการหลายฝ่ายมีความกังวลเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาผิดนัดชำระเงินค่าข้าวโครงการรับจำนำข้าวโดยมีแนวทางที่ให้โรงสีปล่อยเงินกู้ให้กับชาวนาร้อยละห้าสิบของมูลค่าใบประทวนว่ารัฐบาลควรพิจารณาให้รอบคอบและควรหารือกับทางธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.เพราะการให้โรงสีปล่อยเงินกู้แม้จะมีเม็ดเงินเข้าระบบเพื่อช่วยชาวนาแต่กรณีดังกล่าวยังไม่มีกฎหมายรองรับจึงอาจทำให้เกิดตลาดเงินนอกระบบซึ่งยากต่อการควบคุมโดยขณะนี้มองว่าแนวทางที่สามารถแก้ปัญหาได้คือการที่คณะกรรมการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือบอร์ดธกส.พิจารณาให้ชาวนานำใบประทวนไปเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันเพื่อปล่อยเงินกู้ให้เกษตรกรและคิดอัตราดอกเบี้ยผ่อนปรนซึ่งขึ้นอยู่กับบอร์ดธกส.นะคะว่าจะดำเนินการหรือไม่เพราะหากชาวนามีเงินมาจ่ายจะสามารถช่วยให้เม็ดเงินมาหมุนเวียนในระบบช่วยพยุงเศรษฐกิจไทยต่อจากนี้ได้และยังช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของชาวนาได้ด้วยค่ะ ส่วนผลสำรวจพฤติกรรมการใช้จ่ายของผู้บริโภคในช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์และวันมาฆบูชาโดยคาดนะคะว่าปีนี้จะมีเงินสะพัดรวมทั้งสิ้น หกพันสองร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสามเจ็ด ล้านบาท โดยวันมาฆบูชาจะมีเงินสะพัดอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบจุดศูนย์เก้า เพิ่มขึ้นร้อยละ สี่จุดสี่ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา ขณะที่วันวาเลนไทน์ปีนี้ก็คาดว่าจะมีเงินสะพัดถึง สามพันสามร้อยหกสิบเอ็ดจุดสองแปด ล้านบาทนะคะ โดยเพิ่มขึ้นร้อยละ สี่จุดเจ็ด จากปีที่ผ่านมา โดยพฤติกรรมการใช้จ่ายของประชาชนทั้งวันวาเลนไทน์และวันมาฆบูชาปีนี้มีความคึกคักน้อยลง เนื่องจากประชาชนจะระมัดระวังการใช้จ่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ นายธนวัฒน์กล่าวนะคะว่าจากการสำรวจการใช้จ่ายวันวาเลนไทน์ปีนี้มีมูลค่าลดลงมากที่สุดในรอบ แปด ปี ขณะที่วันมาฆบูชาลดลงต่ำสุดในรอบ สี่ ปี จากการที่ประชาชนส่วนใหญ่มองว่าปัญหาสินค้าอุปโภคบริโภคมีราคาแพงขึ้น รวมถึงสถานการณ์การเมืองที่ไม่แน่นอนทำให้ประชาชนระมัดระวังในการใช้จ่ายมากขึ้น เพราะกังวลกับสถานการณ์ที่ไม่แน่นอน และไม่สามารถคาดเดาได้ว่าการชุมนุมทางการเมืองจะยืดเยื้อยาวนานเพียงใด ซึ่งเห็นได้ชัดเจนว่าสภาวะเศรษฐกิจและการใช้จ่ายของประชาชนจะลดลงค่ะ